สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ผู้เข้าร่วมโครงการรวมพลังแบ่งปันความดี 38 คน 38 เครื่อง 38 เดือน เดือนละ1,000 บาท ที่น่ารักทุกท่านเดือนนี้เฟสนี้เป็นเฟสที่ 2 ของโครงการแล้วนะคะวันนี้ดีใจค่ะที่มีโอกาสได้พบกับน้องแจ็คนะคะมนชัยสิทธิพันธ์นะคะจะเป็นแขกผู้มีเกียรตินะคะที่จะมาร่วมจับสลากผู้โชคดีนะคะที่จะได้ติดตั้งเครื่องที่ 16 ของโครงการประจำเดือนกันยายน 2566 นะคะ วันนี้น้องแจ๊ดก็นั่งอยู่ทางฝั่งนี้ น้องแจ็คก็อยู่ฝั่งนี้นะคะสองคนนี้จะถูกเรียกไม่สลับกันเป็นประจำนะ พี่น้องออนก็เป็นนะคะ ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวน้องก็จะได้เดินทางนะนี่เขาจะได้ไปอยู่ชลบุรีแล้วนะ <laughs> ดีใจด้วยนะคะชลบุรีลพบุรีเป็นที่ของเรานะคะ ตัวนี้นะคะ อยู่ในนี้จะมีทั้งหมดนะคะ15มัน15เครื่องมันเหลืออยู่เท่าไหร่เนี่ย38ลบ15เหลือเท่าไหร่คะเหลือ23ใช่ไหมคะ23เครื่องนะคะที่จะอยู่ในนี้นะคะ เครื่องที่16จะเป็นผู้โชคดีที่น้องแจ็คนะคะจะเป็นคนจับนะคะจับให้กับพวกเรานะคะผู้ที่ จะได้รับการติดตั้งเครื่องที่16ของโครงการรวมพลังแบ่งปันความดี38คน38เครื่อง38เดือน ในเฟสที่2ประจำเดือน
ไปเดียว
กันยายนคือใครคือใครคือใครเดี๋ยวเปิดอ่านด้วยนะคะน้องแจ็ค เดี๋ยวเสร็จแล้วดูสิใคร
คุณพัฒสอนแก้วสมครับ
คุณพัฒสอนแก้วสมค่ะ ชัดนะคะ
โอเคครับผม
ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับ คุณพัฒสอนแก้วสมนะคะ ได้รับ การติดตั้งเป็นเครื่องที่16ของโครงการรวมพลังแบ่งปันความดี38คน38เครื่อง38เดือนนะคะเดือนละพันขอบคุณน้องแจ็คด้วยนะคะที่มาเป็น แขกผู้มีเกียรตินะจับสลากให้เราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม